อร่อยไหมเอ่ยบอกรสชาติดีว่าอร่อยหรือรสชาติยังไงเนื้อนุ่ม
รสชาติอร่อยไหม
มันนุ่มมาก
หลอนหลอน เอฟร้อนนะครับทุกคนเอฟว่า
อื
อื
ม
ม มันคือเนื้อหมูชิ้นๆ
หมูสามชั้นน่ะ
ๆเลยเหรอ?
ใหญ่มากใช่ไหมล่ะ นี่
ว้าว
คุณซาลาเปาใช่ไหมอ่ะ
ห้าสิบเยน แต่อันนี้ซาลาเปานะอันนี้เซโร่ห้าสิบเยนนะครับเซโร่ห้าสิบเยนอ่ะนั่งกิน
สี่ร้อยห้าสิบเยน
อืม
ได้ ควรอยู่ไหมเนี่ย
โอ้โห
หนู
อุ้ยหิวเลยอ่ะ
โอ้โห
ระวังร้อนนะคะ
ขอโทษนะทุกคนมะม่วงริมแมวริมแมวกินลงลงไม่ได้ ใครรู้สึกหิวพิมพ์คอมเมนต์มาเลยว่าหิวใครบอก
หิว
ก็ต้องพิมพ์คอมเมนต์มาว่าอยากกิน ใครอยากให้มะม่วงกินต่อก็พิมพ์คอมเมนต์มาว่าอยากให้กินอะไรนะจ๊ะทุกคน
อืม แต่ว่าจริง ๆ ยิ่งอากาศเย็น ๆ แบบนั้น ได้ทานอะไรร้อน ๆ อุ่น ๆ อะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่มีความสุขเนาะ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง いただきます
อื
อืม
ม
อ่ะทุกคน
จินตนาการ
เอา อืม
อร่อยไหมเอ่ยบอกรสชาติดีว่าอร่อยหรือรสชาติยังไงเนื้อนุ่ม
รสชาติอร่อยไหม
มันนุ่มมาก
หลอนหลอน
แป้งมันแบบรู้สึกได้เลยว่า
นุ่มมาก
texture มันกำลังดี ตัวเนื้อหมูคือแบบมันเลิศจริง
จริงเหรอ
ๆ อย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เค
โอ้
เคนจิตกใจมาก
เคนจิเคนจิตกใจอะเนาะ
นี่พูดแบบนี้อาจจะรู้สึกทรมานกว่าเนอะ
อุ้ยตายแล้วทุกคนบอกหิวหมดเลยอ่ะอ้าวลิ้นร้อนร้อนลิ้นแมว
พูดแบบนี้ ซาลาเปานี้ก็แบบนุ่มดีอะทุกคน อร่อยอร่อย
อุ๊ย น่ากินมากเลยอะ แหม
เราไปเดทกับผู้ชายแป๊บนึงนะคะ
ขอโทษ ขอโทษนะคะ ขอทานซาลาเปานิด อย่างงี้ไง
อร่อยมาก
เราก็อย่าไปกิน อย่า อย่าไปกินให้เขาเห็นน่ะ อยากทาน หิวมากเลยค่ะ อยากทาน ทุกคนบอกว่าหิว ๆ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  นี่
อ่ะให้ให้ให้กัดเลยกัดเลย
เที่ยวโกเบทิป